หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 2 ประจำวันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคม 2564 รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูนพันธ์วัฒนวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับแต่ว่าเราจะออกอากาศในเวอร์ชั่นที่เป็น weekend นะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้เราเป็นการหยุดยาวใช่ไหมครับตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ข้ามมาวันจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นในเวอร์ชัน weekend เนี่ยเราจะเจอกัน1วันก่อนวันเทรดในสัปดาห์ถัดไปเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเจอกันในช่วงของวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะฮะ คราวนี้ภาพของตลาดนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่พยายามเด้งนะแต่เด้งไม่ไหวนะครับเพราะว่าแม้ว่า fund flow นะครับจากนักทุนสถาบันพยายามที่จะประคองให้ SET index ขยับขึ้นนะ แต่ว่าถ้าไปดูในเชิงของปัจจัยพื้นฐานแล้วนะการข่าวในด้านลบเนี่ย มันมากกว่าด้านบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรายงานงบไตรมาส 2 ของกลุ่มธนาคารนะครับคือแม้ว่านักวิเคราะห์เนี่ยจะกดตัวเลขต่ำแล้วนะแต่สุดท้ายนะครับงบธนาคารก็ออกมาก็ไม่สามารถดีกว่าคาดได้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นภาพของตามคาดหรือต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่นักวิเคราะห์เนี่ยอุตส่าห์กดตัวเลขไว้ต่ำแล้วนะแต่ยังทำไม่ได้ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเนี่ยแบบเนี้ย มันก็เลยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ส่วนข่าวลบที่2นะครับคือนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยก็ได้มีการประชุมนะครับกับ 40 CEO ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆรอบเนี้ยเป็นรอบที่2แล้วนะครับซึ่งผลออกมาเนี่ย ก็ไม่ได้มีเรื่อง Big Surprise อะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าได้เงินบริจาคกันมานิดหน่อยนะครับแล้วก็นายกก็บอกว่า สิ่งที่ทั้ง 40 CEO เสนอมาเนี่ยโอ้โหอยู่ในแนวทางที่รัฐบาลทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ทำต่อไปนะครับพอตลาดเห็นภาพนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะครับ ส่วนประเด็นที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านู้นนะฮะเราจบสัปดาห์กันที่ประมาณ 11,000 คนนะครับพอ ขึ้นมาต้นสัปดาห์เนี่ยก็ขยับขึ้นมา 13,000 นะครับแล้วก็ไปจบที่ 14,000 คนต่อวันอย่างง่ายดายเลย ในขณะที่ตัวเลขของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เรียกว่ายกฐานขึ้นมานะครับยืน100 คนต่อวันเนี่ยเรียกว่าเป็นฐานแน่นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเรากลับไปที่เหลี่ยมที่เคยให้ไว้นะครับแนว 1550 นะครับมันคือแนวของการล็อกดาวน์10 จังหวัด แล้วก็การติดเชื้อวันละ 10,000 คนนะครับแล้วก็แนว 1530 นะครับคือแนว 13 จังหวัดล็อกดาวน์แล้วก็ติดเชื้อประมาณ 15,000 คนบวกลบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรที่เรียกว่า off ไปจากกรอบนี้นะฮะ10ถึง13 วัน 10,000ถึง 15,000เนี่ยนะครับ SET Index เนี่ยก็จะควรจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้นะครับก็คือ 1,530 จนถึง 1,550 ก็ถือว่าเซ็ตเนี่ยก็เป็นไปตามที่มองไว้นะครับ ส่วนอีกประเด็นลบหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นลบต่างประเทศนะแต่สุดท้ายก็กลับมาได้ก็คือเรื่องของ โควิด -19 สายพันธุ์เดลต้านะครับ ก็ที่อเมริกากับอังกฤษเนี่ยก็มีตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยเด้งกันขึ้นมานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับตลาดที่เมืองนอกเนี่ยก็ตกใจกันแป๊บหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็กลับมาโฟกัสตัวเลขเดิมก็คือตัวเลขของผู้เสียชีวิต ซึ่งปรากฏว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้เด้งตัวขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งตลาดหุ้นเมืองนอกเนี่ยเขาโอเคกับตัวเลขแบบนี้ไง ก็เลยทำให้ตัวของตลาดหุ้นน่ะก็เด้งขึ้นมานะครับซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันก็เสมือนว่าเป็นการเฉลยกันบ้างแล้วว่า นักลงทุนเนี่ยในระยะถัดไปเนี่ยเขาจะไม่ดูยอดของการติดเชื้อละเขาจะเน้นดูยอดการตาย ถ้าติดเชื้อเด้งขึ้นนะครับแต่ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยยังสามารถคุมอยู่แบบเนี้ยนะครับอันเนี้ยตลาดจะโอเคนะครับแต่ว่าการที่จะดูแบบเนี้ยก็ต้องบอกว่า มันจะใช้ดูในประเทศที่ มีการฉีดวัคซีนอยู่ในระดับสูงแล้วนะครับเขาจะมาดูตัวเลขการตายแต่ว่าถ้าเกิดยังเป็นอย่างประเทศเราเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำเนี่ยนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่า ตัวเลขของการติดเชื้อเนี่ยก็ยังถือว่ามีน้ำหนักสูงกว่าตัวเลขการเสียชีวิตนะ โอเคเราอาจจะเห็นการบ้านข้างหน้าละเมื่อไรที่ประเทศไทยเนี่ยฉีดวัคซีนได้สัก 50-70% น่ะตอนนั้นเราจะมาโฟกัสเรื่องของการเสียชีวิตกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังอยู่ในระดับต่ำก่อนนะครับเราก็ต้องไปโฟกัสในเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อก่อนนะครับ ส่วนประเด็นบวกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเท่าที่ดูเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสัก2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็เป็นตัวเลขของส่งออกเดือนมิถุนายนนะครับก็สุดท้ายออกมาเขาบอกว่าโหโตที่สุดในรอบ11ปีเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าที่มันโตมาแบบเนี้ยก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้เก่งนะเพียงแต่ว่าคู่ค้าของเราเน่ะเขาฟื้นตัวขึ้นมานะครับซึ่งคู่ค้าครับกับที่ค้าขายกับเราเนี่ยที่ฟื้นตัวขึ้นมาก็คือใครครับก็คือมีจีนนะครับอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับก็ซึ่งเป็นแหล่งพื้นที่ที่สามารถควบคุมโควิดได้พอสมควรแล้วนะครับมีการฉีดวัคซีนอยู่ในระดับสูงแล้วนะครับแต่ก็ต้องไม่ลืมนะคือการที่คู่ค้าเราฟื้นตัวมาน่ะมันเป็นลักษณะที่เรียกว่า pent up demand คือแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มาจากล็อกดาวน์นึกออกไหมทีนี้พอประเทศเขาปลดล็อกดาวน์ปั๊บโอ้โหอยากบริโภคขึ้นมาทันทีเลยอยากเที่ยวขึ้นมาทันทีเลยฉะนั้นมันจะมีออเดอร์คำสั่งซื้อสินค้ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคำสั่งซื้อแบบ pent up demand มันก็เลยทำให้เราเนี่ยในฐานะที่เป็นคนขายสินค้าใช่ไหม เราก็ส่งออกได้ดีจาก pent up demand เหล่านี้นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องเตรียมใจนะเพราะว่า หลังจากเปิดล็อกดาวน์ไปสักพักหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นคือไอ้ pent up demand อ่ะมันจะเริ่มหายไปนะครับซึ่งเราจะเริ่มเห็นตัวเลขเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกาเองหรือจีนเองเนี่ยนะครับลักษณะพอ pent up demand มันหายไปเนี่ย แรงซื้อหรือการบริโภคเนี่ยมันจะเริ่มชะลอลงแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะแต่ว่ามันจะชะลอลงนะครับงั้นเราก็ต้องอย่าเพิ่งไป ไปอารมณ์ค้างกับว่าโอ้โหเราจะต้องมีออเดอร์การส่งออกกันถล่มทลายตลอดไปจนถึงสิ้นปีนะมันจะไม่ใช่อย่างนั้นมันจะต้องมีการชะลอลงนะครับอันที่2คือเรื่องของฐานที่สูงด้วยในปีก่อนในช่วงท้ายปี ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องระวังเลยนะครับซึ่งเคยเขียนไว้ในเพจน้าแดงไว้แล้วหลายครั้งนะก็คือ ต้องไม่ลืมว่าตอนนี้พื้นที่ที่เป็นฐานที่มั่นสำคัญในการผลิตและส่งออกบ้านเราอะเริ่มโดนโควิด -19 เนี่ยบุกเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับอย่างวันนี้เนี่ยตัวเลขที่ชลบุรีเนี่ยโอ้โหติดเชื้อกันสูงมากในขณะที่สมุทรสาครเองเนี่ยผู้ว่าแกก็บอกโอ้โหไม่ไหวแล้วนะครับสมุทรปราการก็เหนื่อยอยุธยาก็โดนแล้วล่าสุดที่เพชรบูรณ์นะฮะโอ้โหโรงงานไก่ก็โดนกันไป 3,000 คน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าไอ้ฐานการผลิตเพื่อส่งออกบ้านเราเนี่ยกำลังเรียกว่าต่อสู้กับโควิด -19 อย่างหนักเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขที่เราเห็นวันนี้เดือนมิถุนาที่ส่งออกโอ้โหโต11ปีฉลองกันใหญ่เนี่ยนะครับต้องระวังนะกรกฎาสิงหามันอาจจะเป็นอีกคนละภาพหนึ่งถ้าเรายังเอาไม่อยู่เกี่ยวเรื่องโควิด -19 เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทกันไปนะครับสำหรับตัวเลขส่งออกนะครับแต่ว่าอาจจะมีประเด็นที่คอยหนุนทางอ้อมอยู่เรื่องนึงก็คือตัวเลขของค่าเงินบาทนะครับคือค่าเงินบาทวันนี้ก็ขึ้นไปจ่อ32บาท90กว่าสตางค์แล้วจะทะลุ33ละคืออาจจะบอกว่าเงินบาทที่อ่อนค่าเนี่ยมันอาจจะมีความสุขอยู่กลุ่มเดียวก็คือกลุ่มส่งออกแต่จริงๆแล้วนะครับเงินบาทที่มันอ่อนค่ามันเป็นการสะท้อนว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันกำลังย่ำแย่มากนึกออกไหมคือถ้าเศรษฐกิจที่ไหนดีอ่ะนะครับค่าเงินที่นั่นอ่ะมันจะแข็งคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะ เมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจที่นั่นมันอ่อนมันแย่นะค่าเงินมันจะอ่อนเพราะฉะนั้นค่าเงินบาทที่อ่อนแบบเนี้ยมันกำลังเป็นการบอกเลยว่า เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยกำลังอยู่ในเรียกว่าทิศทางที่ไม่ค่อยดีเลยนะมีคน happy แค่กลุ่มเดียวคือเรื่องของส่งออกเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกข่าวลบนึงเนี่ยจริงๆเป็นข่าวลบทางเศรษฐกิจนะแต่อาจจะเป็นข่าวบวกของตลาดหุ้นนะครับก็คือที่อเมริกาเองก็มีการรายงานตัวเลขนะครับเรื่องของ PMI นะครับดัชนีของผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเนี่ยซึ่งภาคผลิตยังถือว่าประคองตัวได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าภาคบริการเริ่มต่ำกว่าคาดละ ในขณะที่ ECB เองธนาคารกลางยุโรปนะครับก็มีการผ่อนคลายเรื่องมาตรการการเงินต่อไปนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการสะท้อนว่า เศรษฐกิจของอเมริกาเองนะครับหรือฝั่งยุโรปเองนะครับก็ยังเป็นการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบเปราะบางเพราะฉะนั้นมาตรการทางด้านการเงินยังคงเป็นที่ต้องการของเศรษฐกิจอยู่นะครับเพื่อเรียกว่าอัดฉีดสภาพคล่องเพื่อทำให้เศรษฐกิจมันหมุนต่อไปได้นะครับเพราะงั้นพอฝั่งของ ECB นะครับยืนนโยบายต่อนะครับตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มมีการแผ่วกันลงมาบ้างตลาดหุ้นก็รู้แล้วว่า อย่างเงี้ยแปลว่านโยบายการเงินยังคงจะต้องใช้ต่อไปนะครับสังเกตดูคือหลังจากไอ้ข่าวนี้มันออกมานะตัวเลขของพวก สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะออกมาในโทนดีเลยนะตลาดหุ้นดาวโจนส์ปรับตัวขึ้นนะครับ S&P 500 ปรับตัวขึ้นนะครับบอนด์ยิลด์นะครับขยับตัวขึ้นเช่นกันนะครับจะสังเกตว่าคนอ่ะก็รู้แล้วว่าเอาละเราต้องไปต่อต้องหาหุ้นนะฮะหรือสินทรัพย์เสี่ยงที่มันยังคงสามารถเติบโตได้นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่เป็นลักษณะของ growth stock ที่มันเติบโตได้นะก็ยังคงเป็นที่สนใจของตลาดหุ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพอเราไปรวบรวมแล้วนะสังเกตดูว่าประเด็นลบเนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นภาพที่มากกว่าประเด็นบวกนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของแนว 150 ก็ยังคงไม่สามารถผ่านได้นะครับโดยในภาพของสัปดาห์เนี่ย SET Index แล้วก็ปรับตัวลงไป 1.8% นะครับก็ปิดที่ 1,545 จุดนะครับสิ่งที่สังเกตเห็นในช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์นะที่ผมนั่งดูอยู่นะคือแรงซื้อไม่ค่อยมีเลยนะเอาจริงๆนะครับคือแรงซื้อนักทุนแบบเรียกว่าหยุดเล่นกันหมดในขณะที่มันอาจจะมีจังหวะที่นักทุนสถาบันแบบกลัวตกรถกันบ้างนะครับโฟโม่กันบ้างไล่หุ้นกันบ้างแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครไปไล่หุ้นกับแกไงมันก็เลยเป็นภาพที่ตลาดหุ้นดูจะค่อนข้างเหงาและอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือสิ่งที่สังเกตนะกลุ่มธนาคารอ่ะแม้ว่ารายงานงบจะจบไปแล้วนะครับระหว่างกลางสัปดาห์งบก็ออกมา in line อาจจะต่ำคาดบ้างดีกว่าคาดบ้างนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นคือ หลังจากงบแบงก์ออกแล้วนะกลุ่มธนาคารไม่ขึ้นไงไม่ขึ้นแสดงว่าอะไรแปลว่าตลาดเองก็ไม่เชื่อว่าเศรษฐกิจเราจะไหวเพราะฉะนั้นมันเป็นภาพที่นักลงทุนน่ะพอมองว่าเศรษฐกิจไม่ไหวนะครับก็ไม่กล้าที่จะ take risk ก็คือไม่กล้าซื้อกลุ่มธนาคารอ่ะเพราะรู้ว่าข้างหน้าแม่งเหนื่อย นึกออกไหมเพราะฉะนั้นแม้ว่างบจะออกไปแล้วกลุ่มธนาคารสังเกตดูราคาหุ้นก็ไม่ปรับตัวขึ้นนะครับ ส่วนในฝั่งของ Fund Flow เองนะครับนักทุนต่างชาตินะครับก็เป็นภาพของการขายทั้งสัปดาห์เลยนะครับ5วันติดต่อกันรวมๆกันเนี่ยก็ขายสุทธิไป 6,000 นะครับ203ล้านบาทโดยเฉพาะวันศุกร์เนี่ยขายไป 2,220 ล้านบาท ส่วนนักทุนสถาบันนะครับก็ ซื้อติดต่อกันในช่วงของพุธวันพฤหัสวันศุกร์นะวันศุกร์ซื้อไป 1,154 ล้านบาทนะครับแต่ว่าในภาพรวมทั้งสัปดาห์เนี่ยนักทุนสถาบันในประเทศก็เป็นฝั่งของขายสุทธินะประมาณสัก 3,000 ล้านบาทกลมๆนะครับ ส่วนมูลค่าซื้อขายนะครับก็อยู่ที่ 59,508 ล้านบาทนะครับในวันศุกร์นะครับก็ลดลงไป 14% เทียบกับวันพฤหัสนะครับก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าแทบจะต่ำที่สุดในรอบของปี 2564 เลยนะครับจุดต่ำสุดอยู่ประมาณสัก 58,000 กว่าล้านบาทนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปของตลาดหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันก็เป็นประเด็นที่ ประเด็นลบๆเนี่ยมันยังคงแกะไม่ออกนะครับมันยังคงเป็นภาพลบต่อไป ในขณะที่กลิ่นของการลบเนี่ยความไม่ดีเนี่ยมันเริ่มมีกลิ่นมากขึ้นเช่นเรื่องของภาคส่งออกเนี่ยที่ต้องระวังเลยนะครับพื้นที่ส่งออกกำลังมีปัญหา เรื่องที่2คือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับเริ่มขยับขึ้นไปจาก 14,000 เป็น 15,000 ละนะครับแล้วก็เรื่องของตลาดต่างประเทศเนี่ยที่ performance นะฮะของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยออกมาดีมากนะครับบริษัทจดทะเบียนหลายๆตัวเนี่ย รายงานงบออกมาเรียกว่าถล่มทลายเลยนะครับมันก็เลยทำให้ตรงนี้มันก็เป็นจุดดึงดูดของเม็ดเงินลงทุนมากกว่าเอเชียเนี่ยในขณะที่เอเชียเองอ่ะยังเรียกว่าโงหัวไม่ขึ้นจากปัญหาโควิด -19 ใช่ไหมในขณะที่ฝั่งตะวันตกเองเนี่ยผลการงานเริ่มดีนะครับธุรกิจเริ่มฟื้นนะครับเพราะฉะนั้นเม็ดเงินอ่ะมันก็ไหลกลับไปที่ฝั่งยุโรปมันค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้น พอมันเป็นหน้าหุ้นแบบนี้นะครับหน้าหุ้นมันก็ต้องเล่นตามในลักษณะนี้คือหุ้นที่เป็นลักษณะที่เป็น global play อะไรที่มันลิงก์กับเรื่องของเศรษฐกิจในต่างประเทศเนี่ยก็จะดูที่ว่าค่อนข้างจะแข็งแรงที่สุดนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มขนส่งโลจิสติกนะครับกลุ่มเรือพวกนี้นะครับก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างแข็งกว่าตลาดนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีคือเป็นกลุ่มที่งบนะครับแนวโน้มจะออกมาดีแบบดีจัดๆอ่ะไอ้พวกที่ดีจัดๆแบบ all time high แบบเนี้ยก็พอที่จะยืนได้ส่วนในกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นหุ้นซิ่งไปเลยนะครับเล่นกันบน story กันนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคือไอ้เรื่อง story ต่างๆกว่าที่เราจะรู้อ่ะมันมีคนรู้ก่อนเรานึกออกไหมฉะนั้นเวลาเราจะไปเล่นหุ้นซิ่งหุ้นเก็งอะไรแบบนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าคุณต้องลด sizing ลงอ่ะคุณเล่นเต็มข้อไม่ได้เพราะคุณอาจจะไม่ใช่คนแรกที่รู้ข้อมูลเหล่านี้อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับมาสู่ประเด็นในสัปดาห์หน้านะครับคือสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเอาจริงๆกับประเด็นบวกไม่ค่อยมีนะครับถ้ามันจะมีเนี่ยมันจะมีช่วงปลายปลายสัปดาห์ช่วงวันที่ 29-30 นะครับส่วนใหญ่นะมันจะมีแต่ประเด็นลบนะครับทีนี้เอาประเด็นบวกก่อนนะครับประเด็นบวกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นประมาณช่วงการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในวันที่ 29 นะครับซึ่งคิดว่าเฟดอ่ะคงเป็นภาพเดิมนะครับคงเป็นภาพของการคงดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจคือให้เราเตรียมฟังสัญญาณนิดนึงเพราะว่าก่อนประชุมเฟดครั้งนี้นะครับถ้าเพื่อนจำได้นะมันจะมีตัวเลขหลายๆตัวเนี่ยที่เริ่มออกมาต่ำกว่าประมาณการต่ำกว่าคาดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อตัวเลขของความเชื่อมั่นผู้บริโภคตัวเลขของแรงงานแล้วเนี่ยนะครับอะไรที่มันต่ำคาดแบบนี้นะครับมันอาจจะทำให้เฟด อาจจะมีการส่งสัญญาณว่าโอเคนะครับเศรษฐกิจเราเนี่ยยังคงเป็นลักษณะของการ ฟื้นตัวขึ้นแบบเรียกว่าเปราะบางนะครับจะมีแบบเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเพราะฉะนั้น เรื่องของนโยบายการเงินเนี่ยยังคงต้อง support เศรษฐกิจก่อนนะครับเราอาจจะได้ยินคำว่า อาจจะยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยนะอาจจะยังไม่ต้องรีบลด QE นะซึ่งตลาดหุ้นน่ะต้องการคำพูดแบบนี้นะแต่กว่าที่เราจะเห็นคำพูดเหล่านี้มันก็ประมาณสักวันที่30ละมันก็เป็นวันศุกร์ละมันตลาดหุ้นไทยอาจจะไม่ได้ กินข่าวบวกพวกนี้เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะกินกับข่าวลบเพราะข่าวลบเนี่ยมันจะมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับพรุ่งนี้ตลาดเปิดมาน่ะเราก็ต้องมาลุ้นแล้วว่า ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันจะเรียกว่า ขึ้นไปกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้ตอนเช้าก็รายงานกันอยู่ที่ 15,376 คนนะครับซึ่งตามเหลี่ยมที่เราคุยกันใช่ไหมครับบริเวณ 1,530 เนี่ยคือบริเวณของการล็อกดาวน์13 จังหวัดแล้วก็การติดเชื้อรายวันอยู่ที่ 15,000 คนบวกลบนะครับซึ่งตอนนี้ 15,376 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับเพราะว่าวันนี้ผมเห็นข่าวอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยน่ะจากมหอการค้าน่ะแกก็เริ่มมีการพูดแล้วนะว่าถ้ายังแบบ 15,000 แบบนี้ไปเรื่อยๆน่ะ ต้องคิดเรื่องของการล็อกดาวน์ทั้งประเทศแล้วนะซึ่งตลาดหุ้นก็คงจะไม่ชอบในประเด็นนี้นะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับบริเวณ 1,530 จุดเนี่ยนะครับ 13 จังหวัดล็อกดาวน์ 15,000 คนต่อวันต้องบอกว่าแนวเนี้ยเริ่มมีความเสี่ยงแล้วนะครับเพราะงั้นพรุ่งนี้ต้องมาดูว่าตอนเช้ามันจะพรวดไป 15,000 16,000 17,000 หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวรอดูตอนเช้าแล้วกันนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือวันนี้เนี่ยวันที่เรากำลังปิดกันอยู่เนี่ยตลาดหุ้นในเอเชียดูไม่ดีเลยนะครับวันนี้เอเชียติดลบไป 0.9% นะครับตีสโคปเข้ามาที่เอเชียเหนือเนี่ยติดลบไปถึง 1.5% นะครับก็มีข่าวว่ารัฐบาลจีนเนี่ยก็เข้าไปควบคุมแล้วก็มีการสั่งปรับนะครับบริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่เลยคือ Tencent นะครับ ซึ่งอันเนี้ยอาการมันก็คล้ายๆกับสมัยที่จีนเนี่ยเข้าไปแทรกแซงนะครับไปกดดันอาลีบาบาอย่างเงี้ยคราวนี้ก็ถึงแนวของ Tencent ละนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นฮ่องกงวันนี้ ลบไปถึง 4% นะครับส่วนถ้าเกิดสโคปมาอีกนะครับมาดูฝั่งอาเซียนกันนะครับวันนี้อาเซียนก็ติดลบไปมาสัก 0.6% นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราอิงว่าเราอยู่ในอาเซียนใช่ไหม ลบไป 0.6% ของอาเซียนวันนี้นะครับมันก็เสมือนกับ ตลาดหุ้นบ้านเราพวกนี้ก็อาจจะต้องมีการ adjust ตัวเองลงมาประมาณสัก 7-8 จุดนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับแผนการเทรดของเรานะครับต้องบอกว่าตอนนี้แนว 1530นะครับเป็นแนวที่มีความเสี่ยงละนะครับแนว 13 จังหวัดบวกกับอีก 15,000 คนต่อวันน่ะตอนนี้มันขึ้นมาจ่อเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเกิดพรุ่งนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดมันเปิดมาอยู่ระดับสัก ผู้ติดเชื้อสัก 15,000 16,000 เนี่ยอันนี้จะถือว่าพอทนนะแต่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เปิดมาทะลุไป 17,000 แบบเนี้ยสงสัยอาจจะมีการลงไปทดสอบ 1530 กันอีกรอบนึงนะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ค่อยไว้วางใจเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 นะผมว่า กลยุทธ์ในการ wait and see นะครับคือเฝ้าดูไปก่อนถือเงินสดไว้เยอะๆเนี่ยก็น่าจะเป็นแนวทางที่สบายใจนอนหลับฝันดีนะครับส่วนคนที่เป็นสายซิ่งนะมือคันนะก็ต้องไปดูหน้าหุ้นอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับก็เป็นพวกของ global play กลุ่มของงบดีจัดๆหรือไม่ก็หุ้นซิ่งสายดาร์กนะครับที่มีประเด็นข่าวแต่ว่าก็ต้องเรียกว่าจำกัดไม้กันเล่นด้วยนะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราไม่ได้เป็นคนรู้ข่าวคนแรกแน่นอนนะครับเมื่อไรที่มันข่าวมาออกในหน้าหนังสือพิมพ์แปลว่าให้นึกเลยว่าเรารู้เป็นคนสุดท้ายนะครับงั้นก็เล่นด้วยความระมัดระวังด้วยละกันนะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ